เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญในวันนี้คือหนึ่งเราได้มีความรู้ความเข้าใจดิฉันมั่นใจว่าทางกลุ่มนโยบายและแผนพร้อมด้วยท่านวิทยากรเนี่ยจะต้องมีการสอดแทรกในส่วนเนื้อหาของระเบียบของการจัดซื้อจัดจ้างให้ท่านนะคะ แล้วก็หลังจากเป็นเรื่องของการ ล้างหนี้ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งการขอกร456 นะคะ ประเด็นของการ
ทดสอบวัดความรู้ก่อนที่เราจะมีการประชุมนะคะก็คือทำเรื่องของ Pre-test นะคะ
นะฮะ ราคากลางเนี่ยจะทำได้ต่อเมื่อได้รับจัดสรรงบประมาณแล้ว แล้วก็กลุ่มนโยบายและแผนจะมีหนังสือแจ้งไปที่โรงเรียน ให้โรงเรียนจัดทำโรงเรียนก็ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะจัดทำประมาณการส่งราคาค่าวัสดุและก็การกำหนดราคากลางนะคะจะมีตัวอย่างมีแนวทางการจัดทำอยู่ในเล่มนี้ ซึ่งโรงเรียนสามารถทำเอาไปใช้เป็นแนวทางในการตั้งงบประมาณประจำปี ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อไปนี้